เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเรียน น้องๆ มีเอกสารประกอบการเรียนกันหรือยังคะ เข้าไปโหลดฟรีได้ที่แอป Nestle School ทั้งใน iOS และ Android เลย
โอเค ก็มาถึงกันที่ข้อ 3 ของแบบฝึกหัดที่ 10.3 กันแล้วนะครับผม ก็มาอ่านโจทย์กันก่อนเลยเนาะข้อนี้เขาพูดว่า ถ้าสารละลายกรดไนตรัสนะครับ พี่พิมพ์ผิดเล็กน้อยก็เลยแก้ตรงนี้ <laughs> เป็นการเขียนไปนะครับ กรดไนตรัสนะครับ HNO2 นะครับ HNO2 และกรดไฮโดรฟลูออริกหรือ HF นะครับ มีความเข้มข้นและปริมาตรเท่ากัน สารละลายใดมีความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนหรือ H3O บวกมากกว่าเพราะเหตุใดนะครับ โอเค คือถ้าการที่เขาพูดมาอย่างเงี้ยนะครับ น้องก็ชัดเจนว่าทั้งคู่เป็นกรดอ่อนถูกต้องไหมเพราะว่าถ้ามันเป็นกรดแก่เนี่ยทั้งคู่เนี่ยยังไงการแตกตัวออกมาสุทธิอ่ะมันจะได้เป็นไฮโดรเนียมไอออน 100% ทั้งคู่ คือมันจะแตกตัวออกมาได้ 100% ไง แต่ถ้าเขาการที่เขาพูดมาอย่างเงี้ยเนาะมันหมายความว่าโอเค ทั้งสองตัวน่าอย่างน้อยๆต้องมีตัวใดตัวหนึ่งมันเป็นกรดอ่อนอยู่เนอะถูกต้องปะแต่ทีนี้คืออันนี้เป็นสิ่งที่เรารู้อยู่แล้วเนอะว่าไฮโดรฟลูออริกอ่ะเป็นกรดอ่อน ส่วนกรดไนตรัสเนี่ยรายนี้หลายคนจะไม่รู้เลยว่าเป็นกรดแก่หรือกรดอ่อน แต่ว่าตรงนี้คือเป็นกรดอ่อนนะครับ ซึ่งจริงๆข้อนี้น้องอาจจะถามพี่ว่ามันจะทำได้ไงข้อมูลมีแค่นี้ คือจริงๆในหนังสือน้องมันจะมีตารางตรงที่ว่าบอกค่าคงที่การแตกตัวของไอออนอยู่ครับว่า Ka แต่ละตัวเป็นเท่าไหร่ ซึ่งน้องก็เปิดดูในหนังสือได้เลยครับผม ก็เนอะมันหมายความว่าถ้าทีเนี้ยเรารู้แล้วว่าทั้งกรดไนตรัสแล้วก็กรดไฮโดรฟลูออริกของน้องเนี่ยมันเป็นกรดอ่อนนะครับ มันหมายความว่าสิ่งที่น้องต้องเทียบกันคือเทียบที่ค่า Ka ถูกต้องปะเนอะมันก็จะมี Ka ของกรดไนตรัสแล้วก็ Ka ของกรดไฮโดรฟลูออริกถูกต้องไหมครับ ซึ่งของกรดไนตรัสเนี่ยจะเป็น 5.62 คูณ 10 กำลังลบ 4 นะครับผม ในขณะที่ของกรดไฮโดรฟลูออริกจะเป็น 6.31 คูณ 10 กำลังลบ 4 เช่นเดียวกันครับ ทีนี้น้องบางคนอาจจะไป search ในอินเทอร์เน็ตนะครับ เลขมันก็จะต่างกัน คือค่าตรงนี้พี่ต้องบอกก่อนว่าแต่ละที่แต่ละ เรียกว่าอะไรอ่ะ แต่ละประเทศบางทีมันก็ต่างกันเยอะได้อยู่นะครับคือ ที่แน่ๆหลัก10กำลังอ่ะมันไม่ต่างหรอกน้องแต่เลขตรงเนี้ยจะต่างกันอ่ะจะไม่ค่อยแปลกเท่าไหร่แล้วแต่ research แล้วแต่ ระบบที่เขาใช้แล้วแต่ประเทศแล้วแต่หลักเลยหลากหลายอยู่เท่าที่พี่ search มานะครับว่า ค่าค่อนข้างต่างกันแบบ แม้แต่ใน textbook แต่ละเล่มเองอะน้องมันยังต่างกัน เลยแบบมันต่างกันเยอะแบบเยอะของพี่คือหมายความว่า เปิดสมมุติมี10เล่มอ่ะก็6-7เล่มก็ต่างกันอยู่อ่ะ มีถึงเป็นถึงขั้นนั้นได้เลยนะประมาณนั้น แต่ว่าส่วนใหญ่ค่าก็ใกล้เคียงกันแหละ แล้วคือถ้าสมมติมัน shift ไปอ่ะน้องเช่นสมมติเล่มเนี้ยอย่างหนังสือเล่มเนี้ยบอกเป็น5.62 กับ 6.31 ใช่ปะอีกเล่มนึงสมมุติเขาเป็นแบบ 4.18 อ่ะสมมุติของกรดไนตรัสเป็น 4.18 อ่ะไฮโดรฟลูออริกมันก็จะแบบ drop ลงมาเหมือนกันก็อาจจะเป็นแบบ5 จุด something 83อะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเนอะ ก็คือถ้ามันลดลงอ่ะมันก็จะลดทั้งคู่ถ้าเพิ่มก็จะเพิ่มทั้งคู่คือมัน แล้วแต่ที่เลยเนาะเพราะสุดท้ายมันจะเปรียบเทียบกันได้อยู่ดีครับ แต่ว่ามันก็จะมีบางตัวแหละที่ส่วนใหญ่มันเท่ากันทุกเล่ม แต่อย่าง ไนตรัสหรือจริงๆไฮโดรฟลูออริกก็เป็นตัวที่ฮอตฮิตนะแต่ว่ามันก็ยังต่างกันได้เลย โอเคกลับมาที่เรื่องของเราทีนี้พอเรารู้แล้วว่า โอเคพี่เขาอยากให้เทียบเรื่องกรดไฮโดรเนียมไอออนใช่ปะ ทีนี้เราก็เลยรู้ว่าเราต้องมาดูที่ค่า Ka แล้วทีนี้ค่า Ka มากหรือน้อยมันจะเป็นการบ่งบอกว่ามีไฮโดรเนียมไอออนมากหรือน้อยอะพี่ผมจำไม่ได้แล้ว ก็ต้องยิ่งค่า Ka มากยิ่งกรด ไอออนของไฮโดรเนียมอ่ะก็จะยิ่งเยอะถูกต้องปะถ้าสมมุติน้อง จำตัวค่า Ka ได้มันจะมีค่าเท่ากับอะไรเอ่ยเป็น ความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์หารด้วยความเข้มข้นสารตั้งต้นถูกต้องปะยกตัวอย่างเช่นของให้ กรดไนตรัสตัวนี้ก็ได้เวลาแตกตัวก็จะให้เป็น ไฮโดรเจนไอออนหรือไฮโดรเจนไอออนมันก็คือ ไฮโดรเนียมไอออนนั่นแหละเนาะ บวกกับ NO2 ลบตรงนี้ หมายความว่าถ้าค่า Ka ของไฮโดรเนียมของกรดไนตรัสเนี่ยมันก็จะเป็น ความเข้มข้นของโปรตอนคูณอยู่กับความเข้มข้นของ NO2 ลบถูกต้องปะทั้งหมดหารด้วยความเข้มข้นของกรด ไนตรัส อันนี้ถูกต้องปะก็จะเป็นอย่างนี้น้องก็จะเห็นว่า ค่า Ka กับค่าโปรตอนเนี่ยมันแปรผันตามกันหมายความว่ายิ่งค่า Ka เยอะโปรตอนเยอะค่ายิ่งโปรตอนเยอะค่า Ka ก็เยอะนั่นแหละเป็นการสื่อถึงกันนะครับ ดังนั้นเรารู้แล้วว่าถ้าเราอยากรู้ว่าตัวไหนมีไฮโดรเนียมไอออนมากกว่ากันเนี่ยก็คือดูที่ค่า Ka ได้เลยแล้วยิ่งค่า Ka มากก็จะยิ่งมี ไฮโดรเนียมไอออนที่มากนั่นเองซึ่งเราก็จะสรุปได้ว่า ไฮโดรเนียมไอออน ของ ไฮโดรฟลูออริก มากกว่า ไฮโดรเนียมไอออนของ กรดไนตรัส เพราะว่า มีค่า Ka มากกว่า ก็จะสามารถตอบได้อย่างนี้เลยนะครับผม น้องอาจจะถามพี่ว่าค่า Ka ต้องจำไหม พี่บอกก่อนเลยว่าไม่ต้องเนอะเพราะว่า ค่า Ka เนี่ยเขาควรให้มาน้อง ถ้าน้องลองคิดดูว่าค่า Ka เลขมันแย่ขนาดเนี้ยน้อง มันไม่จำเป็นต้องจำอยู่แล้วเนอะเพราะว่าและอีกอย่างคือหลายๆเล่มมันเขียนไม่ตรงกันเนอะ ก็ไม่จำเป็นต้องจำ อย่างยกตัวอย่างค่า Ka แบบของไฮโดรฟลูออริกใช่ไหมน้องว่าอย่างในเล่มเนี้ยมันเป็น 6.31 ใช่ปะแต่ว่าเท่าที่พี่ search ในอินเทอร์เน็ตนะครับในหลายๆหรือในหลายเท็กซ์เนี่ยมันจะอยู่แถว 7 ด้วยซ้ำอ่ะแบบ 7.1 7.0 อะไรประมาณนี้เนาะ โอเคก็เดี๋ยวสรุปใหม่ทั้งหมดนะครับว่าข้อนี้เมื่อเราอ่านโจทย์ปุ๊บเขาให้กรดมา2ตัวเป็นกรดไนตรัสกับกรดไฮโดรฟลูออริกแล้วเหมือนกับว่าถามว่าความเข้มข้นและปริมาตรถ้าความเข้มข้นและปริมาตรมันเท่ากันเนี่ย ไฮโดรเนียมไอออนเนี่ยของถ้า ของกรดตัวไหนอ่ะมันจะมีค่ามากกว่าแล้วก็เพราะเหตุใดถูกต้องปะเมื่อเรารู้อย่างนี้ปุ๊บว่าความเข้มข้นและปริมาตรเท่ากันเนี่ย หมายความว่า ทุกอย่างปัจจัยอื่นๆอ่ะมันเหมือนกันหมดดังนั้นสิ่งที่จะกำหนดตรงการว่าตัวไหนอ่ะมันมีไฮโดรเนียมไอออนมากกว่ากันเนี่ยมันก็จะขึ้นอยู่กับ Ka only เลยเพราะว่าค่า Ka คือค่าการแตกตัวถูกต้องว่าของไอออน เมื่อเรารู้งี้เสร็จปุ๊บก็แค่ดูว่า Ka ตัวไหนมากกว่ากันเนอะเราก็ดูในหนังสือนี่แหละว่าหนังสือให้มาเท่าไหร่ถูกต้องป่ะ ปุ๊บเมื่อเรารู้งี้ปุ๊บว่าเนี่ยอย่าง Ka เนี่ยเพราะปกติมันก็คือความเข้มข้นของผลิตภัณฑ์หารด้วยสารตั้งความเข้มข้นสารตั้งต้นถูกต้องปะเราก็จะเห็นว่า Ka เนี่ยมันแปรผันตาม ไฮโดรเจนไอออนหรือก็คือไฮโดรเนียมไอออนนั่นแหละมันคือตัวเดียวกันเนาะ ก็รู้ว่ายิ่ง Ka มาก ก็จะยิ่งมีไฮโดรเนียมไอออนมาก แล้วเรารู้ว่าของกรดไนตรัสเนี่ยมันเป็น 5.62 คูณ 10 กำลังลบ 4 ในขณะที่ HF เนี่ยมันจะเป็น 6.31 คูณ 10 กำลังลบ 4 เนาะ เราก็เลยไปสรุปว่า ไฮโดรเนียมไอออนเนี่ย ของ ขออภัยฮะ ของกรดไฮโดรฟลูออริกมันมากกว่ากรดไนตรัสเนื่องจาก มีค่า K เนื่องจาก HF ของ Ka เอ้ย Ka ของ HF ขออภัยกลับด้าน Ka ของ HF มีค่ามากกว่า Ka ของ HNO2 นั่นเองครับผมเนาะก็ข้อ 3 ของแบบฝึกหัดที่ 10.3 ก็จะมีแค่นี้เนาะไม่ได้ยากอะไรเท่าไหร่ก็จะเป็นประมาณนี้ แต่พี่อยากสอนอะไรเพิ่มอีกนิดนึงตรงที่ว่าถ้าสมมุติน้องอ่ะรู้แต่แรกแล้วว่าตรงเนี้ย สมมุตินะสมมุติคือข้อนี้มันเป็นกรดอ่อนทั้งคู่เราเลยต้องมาดูที่ค่า Ka อยู่ดีแต่ถ้าเกิด โจทย์ที่เขาให้มามันดันเป็นข้อตัวหนึ่งเป็นกรดแก่ตัวหนึ่งเป็นกรดอ่อนนะน้องน้องจะสามารถตอบได้เลยนะว่า ตัวไหนมีกรดไฮโดรเนียมไอออนมากกว่าหรือเท่ากันเนอะมากกว่าหรือน้อยกว่าหรือถ้ามันเป็นกรดแก่ทั้งคู่น้องก็ตอบได้เหมือนกันว่า ไฮโดรเนียมไอออนเนี่ยสุดท้ายของกรดทั้งคู่ก็จะมีค่าเท่ากันเพราะว่ามันแตกตัว 100% นะครับ อันนี้ก็จะเป็นอีก key หนึ่งที่ใช้ได้ว่าถ้าน้องรู้อยู่แล้วว่ากรดตัวนี้เป็นกรดประเภทไหน น้องก็จะ สามารถสกรีนได้คร่าวๆแหละว่าไฮโดรเนียมไอออนตัวไหนมันจะมากกว่ากันนะครับแต่ข้อนี้อย่างที่พี่บอกไปว่ามันเป็นกรดอ่อนทั้งคู่เราเลยใช้หลักการตรงนั้นไม่ได้เนอะเราเลยต้องมาดูที่ค่า Ka อยู่ดีครับผมก็ข้อ 3 ก็ตอบอย่างนี้นะครับว่า ไฮโดรเนียมไอออนของไฮโดรฟลูออริกมากกว่าไฮโดรเนียมไอออนของกรดไนตรัสเนื่องจาก ค่า Ka ของไฮโดรฟลูออริกเนี่ยมีค่ามากกว่า ค่า Ka ของ กรดไนตรัสนั่นเองครับผมก็เดี๋ยวไปเจอกันที่ข้อ 4 กันต่อเลยนะครับ
เรียนจบแล้ว อย่าลืมเข้าไปฝึกทำข้อสอบแบบจับเวลาในแอป Nestle School กันด้วยนะจ๊ะ ถ้าน้องๆมีคำถามสงสัย ไม่เข้าใจตรงไหน ถามมาในแอปได้เลย และพี่ๆจะรีบเข้าไปตอบให้นะคะ
ร่างกายต้องการทะเล สมองก็ต้องการทะเลแห่งความรู้นะคะ
สิ่งที่พี่เขียนมันคือสีเติมเต็ม เขียวเป็นสีเติมเต็มของสีแดงม่วง
เขียว